สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจโอลีฟท์สายมันทุกท่านครับ นี่เอาเหล็กรางครับมาส่งพี่ท็อปครับ เปลี่ยนเหล็กตูด เปลี่ยนฝาท้ายหน่อย นะครับ นะอู่ลึกลับมาก เอาเหล็กมาส่งเจ้าลากันบอลครับ <laughs> เอ้ย ถึงเรียบร้อย นี่บ่ โอ้ ไม่ค่อยสินักปานใด ต่อไปเลยครับ <laughs> อันนี้ดิ
ตัดถิ่มมาละเล็ก
ฮะ
ตัดถิ่มมาแล้วเล็ก
อ๋อคือว่าสั่น
เอาตัดเปลี่ยนใหม่เลยเหรอ
โอ้
ใหม่หมดเลย เฮ็ดเล็กขาดต่อไปไหม
นี่ครับ เอาเหล็กไอ้นี่นะครับ มาส่งพี่ท็อป เปลี่ยนใหม่
โบบี
มันที่เข้ากันมั้ยล่ะ เข้ากันนี่เนาะ
เอากันเล็กตัวเดียวกันเอาออกกันตัวเดียวกันอันเก่ามันสนิมกินแล้วบางอะไรเก่า สร้างง่ายนี่เฮ็ดหมดคืนเลยสุดเก่าแต่เมื่อวานเนี่ยบ่เปลี่ยนบ่อาบน้ำเลยเฮ็ดหมดคืนเนี่ย เอาอีหลีนี่เมื่อวานน่ะเฮ็ดคลิปกับคืนนี่แหละ
เนี่ยเนาะ
เออมีเวลาพักกินเหล้าประมาณสองกลมแล้วก็ตื่นต่อเลยตื่นเช้ามา
น่ะก็ลงต่อเลยเนาะ
แหม
อ๋อ
สุดยอดเกินทางสีเลยสิมีเด้ในตัวบกป่า
<laughs>
เดี๋ยวไปพูดยังไง
คนก็ล่อกันตะกอนตัวเครื่องกลมที่แรก ผู้เฒ่าก็ติดล้มเป็นไว้ซั่นหรอก
โอ้ นี่ครับ หลักฐานครับ ป้าตัว ทั้งกลมทั้งแบน
เดี๋ยวยังไหนไปไปนั่นเดี๋ยวมันเห็นอยู่ ผู้สาควันแต่ว่าละคิวอยู่ เลยสารกันนี่ สิบล้านมอเตอร์
อ่ะ บรรยากาศที่อู่ครับ สร้างมาท่านสวง
ที่แรกคุณมีผู้ซอยเด้คนพากันเลี้ยงฉลองดีใจว่าทางมาซอยมันเลี้ยงฉลองบ่มาเลยว่ะ
เออ
เกิดผมผมขับรถมา
นั่นนี่โทรถามนี่แดงบอกไปเองกันโทรถามมามาบ่มา
ผู้กลับตัวมาว่าไปเขียนเลยไปก็จักเหรอ
ว่างันเนี่ย
เขียน ผมน้ำสงสัยสิบ่มาสิผมสงสัยไปของ
นั่นแล้ว เมาไหม
สงสัยไปของใจกูเห็นไหม
นั่นแล้วก็ไปงานนั่นเอาหลานไผ่ตัวนี่
ไปของใจกูทันไป
แล้วหลานไผ่มันต้องปีนตัวตัวก็สิยาวเลยตัว
ของตัวเลยตัวนี้ไปเลย
อืม พี่ท็อปก็เอาเจ้าลาก้อนบอลครับ มาเปลี่ยนตูดใหม่นะครับ มันเข้าสนิมนะพี่น้องก็ ผมก็ไปซื้อเหล็กมาให้พี่ท็อปนะครับ ไปกับพี่เต้มาเมื่อกี้นี้นะครับ อืม เอามาเปลี่ยนนี่แหละ ตูดเจ้าลากันบอล
เด็กล่างหาเขาก็ติดตัดซ้ำมันนี่ตัวนี้เห็นปะ
ว่าอะไร
ตัดซ้ำรถนี่ สองเมตรสิบสองเมตรสิบสิบห้า
ใช่เลย แต่ว่าตำรวจว่าไปทำงานสัตว์ตำรวจ
เปิดซ้ำกันสามก็สองเมตรเจ็ดสิบหมดแล้ว หูเขาของว่าให้เขาเรียนไปทั้งคนเนี่ยเลย
นี่ใช้งานดีมากใช้งานทนทนทานเลยคันเนี้ย เป็นคันแรกของพี่ท็อปมั้ง เจ้าร้านบอลเนี่ย อูลึกลับครับอูสลับซับซ้อน <laughs> นี่ผมก็อยู่ที่บ้านโคกศรีครับ อ่า อู่ศรีการการช่างนะครับอยู่ที่อู่ศรีการช่างครับพี่น้อง
เกียร์เลี้ยมบอกไปเกียร์น้อยเดียว เลี้ยมงามใครที่เลี้ยมสอดกระซี่ไปถึงโอ้ใครเป็นผมเลี้ยม ไม่แตกไม่
หนักเลย
ของประเทศจีนมันเห็นหัวพัดมามากเลยโอ้ยบอก ตัดเล็กสองนิ้วไม่ได้เสียหรอกเนี่ย มันหาสารแต่นั่นจะดีมากนะของประเทศจีน
แต่ว่าจางมันมี
แต่ว่ามันลงในเฟซบุ๊กผมเบิ่งเลยโอ้ยลายมันเบิ่งอีกดี ฟาดฟาดออกมา ฟาดออกมาคือจะมันดุงไหม
มันดุ่งเขาข้างในจ้ะ
เออฟาดออกมา
<laughs> เชื่อมเฮ็ดสีแบบกันแล้วตัวนี้ เฮ็ดบ่เออไปกัน
เออร้อนตัว ถ้าเอาถ้าไปทำใหม่
ข้าวก็อยู่ได้โดนแล้ว
ทำชั่วคราวใช้ชั่วโคตร
นี่ ทำชั่วคราวครับพี่น้อง ใช้ยันลูก <laughs> ทำชั่วคราวใช้ชั่วโคตรครับพี่น้องแหมพี่ท็อป
เจ๊เจ๊จบเล็กออกมาอีกไหมเนี่ย เอามาตัด
ช่วยกันครับคนละไม้คนละมือครับ
ยังมางอ
เพราะว่าเสียอ้วนวิ่งงานคนเดียวครับ
เล็กเล็กตัวนี้งอเลยยกโป้ให้เลย
<laughs>
บ่แม่นอันนี้ทั้ง